บอกแค่เอก
ครับปู่
เอาเขาชันงอทำว่าครับ เขาถามหาบอกแค่เอกคืองับบอกแค่หยัง
ใส่20ปู่
สองทุ่มนะพระจำ นักบอกต้องนักบอกแค่หาหก อึกหลาย มันหนากว้างหูจักยัง ไปใช้งานของถูกนะมันอึก ทั้งนั้นไปตู้จำเอียวัน แต่ใช้หาหูของมันไม่ถูก คือไปได้ อ้าวขอให้ลูกหลานมือเข้ามือรับมือเข้ามือไม้มือแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
หนาตาม
ถามของถามหา บอกแค่ขาดโพดเขาต้องถามหาเป็นไงแค่ของถูกว่าท่าน เขาก็ให้มันติดหาไว้ได้ถือ ถามหาก็คือกัน5 6แค่คือโอ้ยมันปืนเขามันบ่ได้ก็คืออะไรมันคือเรื่องคือปืน
เป็นแต่ทหารปู
ทหารกับ ทหารพิการ พิการทั้งว่าจ่าทั้งกายใจเรื่อง ปัดสูดรุ่นปัดสูด ไม่เหลืออะไรไม่ติดค่าเท่านี้อีก ทุกเรื่องกับจื้อขาเยอะๆเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
เขากักไว้หาช้างไม่ได้เดี๋ยวเขาไปใช้ของขืนว่าท่านคือไก่กันพวกเกม
ขาดพุดเลยปู่
เขาคือได้กับถามหากับหาหกค่ะแต่ก็คือมันคือใช่อยู่ไหน เออเดี๋ยวเขาเปิดกันเลยเขาเปิดโค้ อยากเป็นเด้อเจ้ามือเด้อ กูจะกินข้อบอกแค่อื่นแต่แค่บอกว่า เนาะเนาะเนาะ
ครับ
เสียหน้าเนาะเนาะ
ครับ
เราบอกใครคนมาใจตวงเรื่อง นั่นมันมือหนากวงนะหากับหกกระเรื่อง
ครับปู่
มันมือโอกาสหาหกมันจะได้มันก็ต้องไปสูงกระเรื่อง
ครับ
แม่งบอก
ครับ
หากับหกบวกกันได้เท่าไหร่เรื่อง
5กับ6 11ครับปู่
แต่ว่าหัน11ฮัลโหลคือ ลงสูงกับกี่ลงต่ำกับกี่ พ่อบอกกับความเคยเรียนให้รู้ พ่อว่าเคยเรียนเลยเรื่อง พ่อบอกจะเจ้ามือ มันไม่ได้กินเรียกด้วยเนาะ
ครับปู่
คนอื่นนั้นคือว่าหัวดื้อชอบปูจ๋าเนาะ เนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
เออแน่เอกชัยพวงหูงานกำลังมือในวันก่อก่อใส่คงทางบุ้ง กับปู่กับเมื่อขู่อาหารมือโคกมือรำมือโคกมือไม้จำไว้ก็บอกเคยอืบ
ครับ
ขั้นเขาตัวถามหาน่ะงักไปแค่หาหกเขาจะงั้น
ครับ
ได้ จังเชื่อได้ไหม จะสอนเพื่อชาติฉันบอกว่า เนาะ คำว่าเรียกว่าเปลี่ยนเรื่อง
ครับปู่
บักเคยมันคำว่าว่าเปลี่ยนค่าว่างเนี่ยแต่ที่การบักเคยผู้นั้นเก่งเด้อเด้อจำไว้ ก็จะจับปูแต่จะเลื่อนก้าวหน้าไปเรื่อยบักเคยมันคำว่าไหนลูกจะไปถามมันเด้อ มันฝันมันกับพันท่งอย่างเดียวนะ ออกมาว่าเราอยากรู้กู ออกมาว่าแล้วหรือบ้านกู ออกมาว่าแล้วกูฝันเมื่อคืนกูเรื่องบอกกูว่า บักเคย ครับเรื่อง
ครับปู่
บ้านนี้แล้วบักเข็ดด่วนมาไป
ยังอะไรมากครับ
ว่าขวัญว่าขวัญ
เอาก่อน
บักเข็ดเกิดถึงมาบ่
ครับปู่
ถึงมาคุยอีกบ่
ครับ
ถึงมาคุยว่าเรียกกับของว่างเอาน่ะ
ครับ
ไม่ฟันธงถ้าเบิ่งบักเข็ดด่วนมันคือฟันธงถือบ่ พอถึงกอดเบิ่งเด้อปากเด้อ
ครับปู่
อย่าว่าเด้อเอาน้ำพอ เด้อ
ครับ
แต่ว่าจำเขาเด้อพอคือบอกก่อนบักเข็ดด่วนบ่ทันรู้จัก
ครับปู่
เรียกปู่ตาเด้อ
ครับ
วันที่หนึ่งเขียนไปเขียนไปเด้อบักเข็ดบักเข็ดเขียนไปถ้าว่าบักเข็ดด่วนมันเขียนน้ำพอบักเข็ดเจ็ดเด้อ
17
ของพอ17 70
17 70
19
19
90
90
17เท่านั้นนะยังโกข่าว ถ้าว่าบักเข็ดด่วนมันถึงเรื่องแบบพอบ่มือข้างนี้เรื่องพูดตามมือข้างนี้ แต่ว่าใครเป็นใครแต่ว่าปู่ไม่แน่เนาะลืมเนาะ
ครับปู่
สำหรับที่ปู่ตาปล่อยไปถูกหรือยังถูกแล้ว
ถูก
ถูกแล้วถูกเลยเลยยัง
ครับปู่
บ่ไม่ขืนลุง
ครับ
แต่ขั้นบ่ออกเด้อขั้นบ่ออกเด้อมาคู่ว่าขั้นบ่ออกเด้อ ขั้นบ่ออกบ่ลูก บ่ได้เงินเด้อลูกเด้อแต่ว่าขั้นออกได้เงินเด้อ <laughs> มันนั่งนอนเนาะ ถามว่าบอกเชื่อก็มันคือฟันช่วงตัวใด รีบหาฟังเด้อเด้อ
ครับปู่
อย่างนี้เร็วๆว่า วันนี้เสร็จก่อนจะมานะว่าแข่งว่า ถามเบิ้งแต่ปากพ่อถือกรอบเบิ้ง มันคือเรื่องแบบพอแต่ว่าบอกเสร็จก่อนบ่สนใจเบิ้งพอถ้าคือ
ครับปู่
น้ำมะพร้าวเย็นดีมากเนาะ
เสี่ยจวนฟันธงมาสามตัวดิปู่
ฟันชุ่มสามตัวโอ้ยมันเรียนอย่างเดียวมันคือเครื่อง
ครับ
มันก็ฉลาดคือโบ เพราะว่าหัดจะเรียนเดิม มาเคยกงบอกเขาแล้วเขากับเมืองเนาะ
ครับปู่
คนหัวดีบ่ต้องเรียนนะลูกเด้อฟันพวกบ่ได้10 เกตแค่นี้จบค่ะ
17แม่นบ่ปู่
แม่งผู้ใดสิแน่ก็กันเนาะ
ครับปู่
ระหว่างเสียเกินกับปู่ตาใครจะแน่กว่ากันงวดนี้พนันกันเลยเยอะ
ครับปู่
ลงกันเลยลงขันกันเลยอ่ะ พอลงขันไปกับบักเขตก่อนไป ลงเท่าไหร่รู้จักไหมเรื่อง
จะลงเท่าไหร่ครับ
งวดพอฟันธงเลย17 บาท
สาธุสาธุ
พอฟันธงเลยว่า17 บาท บักเขตเกินคือเจ้าร่องพอด้วยถ้าเบิ้งก็บักเขตเกินคือว่าจังไง แล้วก็ปูกายคือฟันธงเด้อคือเกิดพบคือฟันธง19นี่เหมือนว่าค่ะถ้าเบิ้งก็บ่เชื่อ
เสียจวนมา
เสียจวนหรือปู่ตาจะเงี้ยเนาะ
ครับปู
ปู่ตาว่า17บักเสียจวนจะว่า19ไม่เชื่อคอยดูนะ ตกลงไหมโอเคพนันเดิม
ครับปู
มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้คือปู่ทุกคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกคนนะลูกเจริญเจริญ
สาธุ
บักเชื่อ
ครับปู่
คือเรื่องเนี่ย
17ครับปู่
สาธุสาธุครับปู
สาธุสาธุ
ซื้อจนเมื่อยติ17แต่ว่า บ่ทันถืกจักเที่ยอยู่มื้อนี้
หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะค่ากับข้าวกับน้ำค่ะ
ครับขอบคุณครับ FC ทุกท่านนะครับนี่ครับมี17
ค่ะสำหรับคุณวราเนาะค่ะ ปู่ให้50 เนาะค่ะ
90 แล้วก็ 17ระวัง107ครับพี่น้อง
คุณวราปู่ให้50เนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ สำหรับค่ะ ปู่ให้แตงโมก็คือ เวลาเริ่มตั้งแต่ 16 นาฬิกาเนาะค่ะก็ระวัง 16เลยเนาะค่ะตั้ง 16 นาฬิกาเป็นต้นไปปู่บอกว่าเนาะค่ะ
17 70 19 90 ครับแล้วก็ 107ครับ
ปู่ให้ 17เด้อค่ะ ให้ไปซื้อค่ากับข้าวกับน้ำเนาะค่ะสำหรับยิ้มกับ ยิ้มปู่ให้17เนาะค่ะ เพื่อได้รอบดึกๆเนาะค่ะ ก็บ่แน่เนาะค่ะมักรอบใดเราจั่งลงทุนเนาะค่ะเพราะว่า
ได้มักก็ตามด้วยครับเด้อผู้ใดบ่มักก็ผ่านนะครับเนาะ
ทางช่องให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะสำหรับเสี่ยเอค่ะ
ทั้งช่องเป็นแค่แนวทาง ครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ
ปู่ถามว่ามักตัวใดเนาะค่ะเสี่ยเอว่ามัก 20ค่ะ
ครับ
แต่ว่าปู่ตาให้ 35กับ 56 เนาะค่ะ
ครับ ที่อันใดเนาะครับบ่มักก็บ่ต้องเขามาเบิ่งเนาะครับเนาะให้ผู้เพิ่นมัก
ค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งดีๆค่ะคำเว้าคำจาของปู่เฮาเนาะค่ะ
ครับเขามาเบิ่งครับว่าตัวเลขผู้ตาโซ่เฮาก็ผ่านไปครับ
ค่ะสำหรับปู่ฟันธงก่อนเสี่ยจวนค่ะ
ครับเฮาสิไปเอา
บอกให้
แนวทางครับช่องใดก็
ทางทีมงานเฮาเขียนก็คือเนาะค่ะ
ครับเฮ็ดที่เฮามักครับทั้งช่องก็บ่ได้บังคับเขามาเบิ่งครับ
17 70 19เนาะค่ะ
ทั้งช่องก็เป็นแค่แนวทางครับใช้วิจารณญาณ
ฟังดีๆพิจารณาคักๆเนาะค่ะสำหรับปู่ให้รางวัลแม่ครูเนาะค่ะก็บ่แน่ค่ะอาจจะเป็นมื้อนี้แล้วก็พร้อมทั้งวันที่ 1
ในการรับชมครับเพราะว่า ผู้ให้เพิ่นก็ได้ ได้บ่ได้ก็ถือว่าบุญไผบุญมันครับสำหรับผู้ฟันธงก่อนเสียจวนก็คือ17 นะครับเด้อมี17 70 19 90 ครับผม
วันที่ 1 กุมภาพันธ์เนาะค่ะ 17ค่ะ เฮาก็กัน 70 ไว้นำแน่เนาะค่ะ 07 70 เนาะค่ะ
ครับ สุขๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เนาะค่ะจะบ่ได้พลาดช็อตเด็ดๆตัวเลขดังๆจากทางปู่ตาเฮาเนาะค่ะ
ให้ FC สายบุญ ทุกทุกท่าน โชคโชคมันมันลำลำรวยๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับ
ค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะเฮาก็
ขอสวัสดีครับ
พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ฟังบ่ทันบ่ค่ะ ฟังบ่ทันเฮาก็ไปรีฟังก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะสำหรับ FC ค่ะ ขอบุญขอบคุณเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เมื่อวานนี้แม่ครูเฮาก็พา ไปผ้าป่าอยู่บ้านพี่ชายของแม่ครูเนาะค่ะอยู่ทางจังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะ FC ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ FC ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีว่าจะเป็น ค่ะ FC ของแตงโม FC ของยิ้ม FC ของน้องไอเนาะค่ะ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีขอบุญขอบคุณ FC ทุกทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็คือกันเนาะค่ะขอบุญขอบคุณ FC ทุกๆท่านเนาะค่ะที่สละเวลา อันมีค่าเข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องมาโดยตลอดเนาะค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะ ลงรอบใดก็ให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ